ครับสวัสดีครับผมแท็ป ร้อยสี่สิบ G นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีแก้ซอฟของ งานถนนนะครับ เมื่อคืนฝนเราตกหนักตกแรงนะครับผม ตกหนักตกแรง ขุดไว้เมื่อวานนะครับเหมือนบ่อเลี้ยงปลาเลยนะครับผม นี่เราก็ได้ทำการแก้นะครับโดย หัวหน้านะครับ หัวหน้านัดขับเองเลยนะครับลูกพี่นะพี่ขับเองเลยครับผม เป็นงานแก้ซอฟไหลทางนะครับ ขยายเพิ่มนะครับผมเพิ่มขึ้นมาสามเลนครับแล้วมีเกาะกลางอยู่ตรงช่วงแมคโครนะเป็นเกาะกลาง ตักน้ำออกก่อนนะครับแล้วก็ไล่ขี้เลนออกมานะเอาหินฝุ่นใหม่เรามาลงนะครับผม ตอนนี้ใช้หินฝุ่นใหม่มาลงอยู่นะ ผมก็จอดรอก่อนนะครับ เนี่ย จอดรอก่อนนะครับ โคตักแป๊บเดียวครับ อุ้มเต็มมือเต็มมือแป๊บเดียวฮะ พื้นที่คับแคบด้วยนะครับผมก็เลยรถพ่วงมาลงก็อาจจะถอยยากนะ แล้วหลบไปหลบมาไปดับมานะครับผม ทำงานค่อนข้างลำบากครับเพราะว่ามันติดหมู่บ้านนะครับ ถ้างานอยู่ติด หมู่บ้านนะมันจะทำลำบากค่อนข้างลำบากครับ เจอชาวบ้านที่ดีๆก็ดีไปครับผม เจอชาวบ้านเรื่องมากก็ งานก็เดินช้าครับ บางคนอาจจะไม่ยอมนะ แต่ผลสุดท้ายก็ต้องยอมอยู่ดีแหละครับเพราะเป็นงานหลวงนะ ปัญหาคือฝนตกครับผม งานเราล่าช้าก็เพราะว่าฝนตกนะฮะ อันนี้คือเทคนิคในการไล่เลนนะครับไล่เลนไล่น้ำนะ แล้วก็หินฝุ่นมาลงนะครับ หินฝุ่นอัดหินฝุ่นใส่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเอารถเกรดไล่อีกทีนะครับ ระดับปรมาจารย์เลยนะครับผม หัวหน้านัดมือแมคโครเก่าครับ อ่าอะไรก็ยกบอลงก่อนนะ เมื่อว่าลงเวลาหมุนตัวนะครับผม เอาหลบตูดรถแมคโครก่อนนะครับ <laughs> ตูดไปจ้ำดินนะฮะ ธรรมดาครับผม ขับรถแมคโครตูดลายทุกคนแหละครับใครไม่ตูดลายเป็นไปไม่ได้ครับผมรถทำงานนะ เดี๋ยวจะไปล้ม กองหินฝุ่นก่อนนะครับอันนี้เป็นเทรลเลอร์ยาวนะ โอ้มาหลายคันเลยนะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมแท็บร้อยสี่สิบคิวด้วยครับผม ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้ชม อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ